สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw ครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเอลฟ์นะครับ กิจกรรมยามเช้าคือนั่งดูการ์ตูนไม่ได้แล้วทุกคนมาอยู่ลอนดอนทั้งที ไม่มีอะไรทำก็ไม่ใช่อยู่ในห้อง เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นฝรั่ง <laughs> พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ของฟรีพร้อมทุกอย่าง
พร้อมครับผม
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันทุกคนครับ ได้เวลาแล้วทุกคน ไปใช้ชีวิต โอ้ย นี่นะทุกคนเมื่อกี้โดนแฮ็กบัตร คือแบบงงมากระหว่างเดินมาที่ผับนะ คือตอนแรกผมกำลังทำคลิป แต่ว่า เอส เอ็ม เอส มันขึ้นว่าผมใช้บัตร Airbnb ทั้งๆที่ผมอยู่ในลอนดอน ยังไม่ได้จองอะไรเลยทุกคน แล้วทุกอย่างที่ผมจองมาคือผมจ่ายไปหมดแล้ว แล้วมันตัดบัตรผมก็เลยปฏิเสธไปนะครับ ก็นั่นแหละ ตอนนี้แก้วแรกครับของวันกี่โมงสองโมงครึ่ง
สองโมงครึ่งครับผม
สองโมงสี่สิบนะครับ โดยประมาณไปจัดการนี่ครับบรรยากาศบาร์ในอังกฤษนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ที่ประเทศไทยน้อยมากนะ ที่จะเป็นแบบวิวแบบนี้เนาะน้อยเนาะ
อืม
แบบว่าจะมีแบบแถบเบียร์สดนะครับ แล้วมีเหล้ามีบาร์เยอะไปหมดนะครับ แล้วก็มีสล็อตนะทุกคน อันนี้มีเหมือบกบเกือบทุกที่เลย ผ่านไปสิบนาทีย้ายร้านครับ
ได้ครับ
<laughs> ย้ายร้านครับ ร้านนี้ถือว่าสวยนะทุกคนสวยมาก คือวันนี้นะทุกคนคือแดดอากาศดีมากใช่ไหมคือแบบว่าคนทั่วไปก็ออกมาสังสรรค์นะทุกคน เพราะว่าอากาศมันแบบสว่างอย่างเงี้ย คือหาได้ยากมากที่อังกฤษนะครับ
ลมดีด้วย
แล้ววันนี้นะครับเราจะตะเวนไปเรื่อยๆนะครับไปตามจุดที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนให้กินนะครับ ก็แวะเข้าไปกินนะทุกคน ซึ่งก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟเข้าตัวเมืองใจกลางลอนดอนแบบบิ๊กเบนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีอีกร้านหนึ่ง <laughs> จะนั่งตากแดดใช่ไหม
นั่งตากแดด
<laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันครับทุกคน
เพราะวันนี้ลมดีมาก
เฮ้ยวันนี้ลมดีจริง
อืม
อากาศแค่เฮ้ยสิบแปดนะ
อืม
อากาศสิบแปดแต่ว่าแบบว่าก็สบายๆเพราะมันมีแดดนะครับ คือต้องบอกเลยว่าแต่ละผับแต่ละร้านนะครับ คือราคามันแตกต่างกันมาก อย่างเมื่อกี้ตรงเนี้ยเราอยู่แถวแถวโซนสองเนาะ
ใช่
โซนสองลอนดอนนะครับ ก็เรียกว่า price แล้วประมาณหกเจ็ดปอนด์เอ้ยห้าหกปอนด์คือไม่ได้แพงมากถือว่าราคาดีเลยสำหรับแก้วละประมาณห้าปอนด์หกปอนด์นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติอยู่ในเซ็นทรัลลอนดอนเบียร์บางตัวทุกคนเจ็ดแปดปอนด์บางทีมีเก้าปอนด์ด้วยนะ คือมันแพงมากอะแบบแพงมากจริงๆ เดี๋ยวไปทุกที่อ่ะเดี๋ยวผมติดจ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทำแอนิเมชันขึ้นมาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้คือชีวิตคนที่อังกฤษจริงๆนะทุกคนว่าคนที่ดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าไม่มีฟุตบอลอังกฤษมันก็จะแทบจะไม่มีอะไรเลยสำหรับผมนะ ยกเว้นเนี่ยแหละชีวิตแบบเนี้ย ซึ่งมันสนุกมากทุกคน
ได้แล้ว
คือจริงๆอ่ะกินได้ตั้งแต่ประมาณแปดเก้าโมงอ่ะทุกคน คือมันเปิดแบบแปดเก้าโมงยันแบบตีสองอ่ะทุกคนไหวก็คือจัดจัดยาวอ่ะ แล้ววันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่า limit ของคนไทยหนึ่งคนสองคน
คนไทยสองคน
คนไทยสองคนจะได้แค่ไหนนะทุกคน นี่ครับอีกผับหนึ่งนะทุกคน คือช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางวันคนทำงานวันธรรมดาเลย Hello mate uh one Guinness for me เอาเลย นะครับก็มีเบียร์หลายแบบให้เลือกนะทุกคน มีทั้ง Camden Amstel Asahi Neck Oil แต่ว่าผมขอ Guinness เนี่ยครับทุกคน Guinness นะมันจะมีแบบตัว G ใช่ป่ะเขาจะมีแบบว่า challenge ว่าให้กินทีเดียวแบบครั้งเดียวอะแบบว่าจะกินปุ๊บ แล้วให้ถึงตัว G พอดีปุ๊บเป๊ะอะ
อืม
แล้วก็คือไพ่ต่อไปเขาจะให้ฟรี
อืม
แต่แล้วแต่แล้วแต่บาร์นะว่าโอเคหรือเปล่า ผมลองมาประมาณ สิบรอบ ไม่ได้ไม่ได้แบบเป๊ะๆสักทีทุกคนต้องลองดู เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ตัว G ก็คือไม่ได้ มันต้องอยู่ตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปผมต้องสี่อึกสี่อึกแล้วจะพอดีตัว G แล้วได้กินฟรีหนึ่งไพนะทุกคน แล้วก็คือใครที่ยังไม่เคยดูคลิปผมที่ไปดับลินอะที่ไปกินเนสเลยนะทุกคน คือผมพาไปถึงโรงงานเขาเลยนะ แบบว่าสถานที่เขาเลยอะแล้วคือที่นั่นน่ะดีมากแล้วผมอะเทกินเนสเองด้วย คือแบบเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ที่ดีมาก ใครที่ไปดับลินไอร์แลนด์นะครับ ก็ถือว่าแนะนำให้ไปนะ โรงงานกินเนสนะครับ เนี่ยครับเมื่อกี้หมดแก้วไป อยู่ดีๆก็หมดแก้วเพราะไป happy birthday ใครก็ไม่รู้เฮ้ยอยู่ดีๆก็แบบ
Happy birthday น้องเปียวครับผม
เออ แล้วก็อยู่ดีๆบอกหมดแก้ว แล้วหมดจริง แล้วก็บอกอะไรนะอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านนอน
เพราะวันนี้ต้องตระเวนทั่วลอนดอนทุกคน
อยากนอน
<laughs> ร้านนี้ครับบรรยากาศดีใช่
บรรยากาศดีมากเลย
คือนั่งด้านนอกคือดีมากทุกคน รู้ไหมเอ่อ another Guinness
ไอที่สาม
นะครับก็เขาบอกว่าร้านพวกเนี้ยนะ จะคนเยอะช่วงประมาณวันหยุดนะครับ จะไม่ใช่วันธรรมดาแบบช่วงทำงานตอนนี้นะครับ ร้านนี้ถือว่าดีเลยนะ คือแบบมีเบียร์ให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ค็อกเทลเหล้าต่างๆนะครับ เยอะมากนะทุกคน หมดแก้วไหม เกียบ นี่ครับ ราคาก็สิบสี่ปอนด์นะ Have you ever done the split the G?
I have split the G.
How many times? Like
A few times.
few times. Wow.
Let's do it.
Like ครั้งหน้าไม่พลาดแน่ทุกคน ครั้งหน้าผมรู้แล้วว่าผมต้องกินเท่าไหร่ นั่นแหละครับทุกคนมันจะยากมากนะสำหรับการที่จะกินให้ พอดีตัว G เป๊ะๆนะ คือ คือบางร้านอ่ะเขาบอกว่าแบบว่าถ้าทำได้อ่ะคือเขาให้กินฟรีเลยนะ ก็คือแบบ ผมอะพยายามอยู่ แต่ครั้งหน้าไม่น่าพลาดละ น่าจะประมาณ ห้าอึกของผมนะห้าอึก
คิดถึงหมอนที่บ้าน
<laughs> ตอนนี้ครับกำลังจะไปแถวแถวเซ็นทรัลลอนดอนนะครับ เพื่อไปหาที่ใหม่ๆ วิวใหม่ๆนะครับ
บิ๊กเบนนะครับผม
บิ๊กเบนเลยเหรอ่ะ
บิ๊กเบนครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับเวสต์มินสเตอร์ เออ ลง Earls Court ก่อนนะครับ ดาเกนแฮมหาก่อนทุกคน
Mind the gap between the train and the platform.
เอ่อดาเกนแฮม ดาเกนแฮม
นี่
อ่าถ้างั้นนั่งได้นั่งได้ไป
ก็เนี่ย เราจะลงคอร์สนี่
ไม่ไม่ไม่ลง มึงจะไปไหน มึงจะไปเวสต์มินสเตอร์ เวสต์มินสเตอร์นี่ลงได้เลยนี่ไงบิ๊กเบน ลงลงได้เลย
ใช่เราจะลงเวสต์มินสเตอร์
เออ อัปเดตชีวิตนะครับทุกคน เรียกว่า ยากลำบากมากอยู่ลอนดอน ทั้งปีต้องมีรายได้สามหมื่นแปดใช่ป่ะสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดพันปอนด์ต่อปีนะทุกคน เสียงดังมาก พอ เนี่ยครับถึงเวสต์มินสเตอร์แล้วทุกคน
เอ๊ะกลับมาลงตรงไหนวะ
โอ้ยตายแล้วทุกคน สถานีนี้ครับหลายคนบอกว่าไม่มีสสัญญาณมือถือ แต่ว่าผมบอกเลยว่าจริงๆที่ลอนดอนอ่ะบางสถานีนะครับมีสัญญาณมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่สถานีแบบทั่วไปทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาสัญญาณมือถือให้แบบว่าครอบคลุมทุกทั่วลอนดอนนะทุกคน เพราะฉะนั้นบางสถานีจะมีนะครับ สถานีนี้ครับเป็นการสถานีที่ขึ้นปุ๊บเจอบิ๊กเบนปั๊บ Westminster Station นะครับ ก็จะคือจะเป็น Underground นะ เป็น tube นะทุกคน เป็น tube ที่อยู่หน้า Big Ben เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เอลจะพาไปไหนนะ
ไปบาร์แถวลอนดอนไอครับผมจะเป็นใต้สะพานนะ
ทุกคนครับ เวลาที่ทุกคนมาแถวแถวคนเยอะๆนะ ต้องระวังนะ พวกกระเป๋าต่างๆนะครับ
จับโทรศัพท์ไว้ให้แน่นนะครับ
โทรศัพท์นี่มากระชากแบบไปเลยนะ
เรื่องจริงนะครับผม
แต่ว่า เรื่องจริงไอ้นี่โดนมาแล้ว แต่ว่าผมอะชินแล้วทุกคน มองซ้ายมองขวา แต่ตอนนี้สติสัมปชัญญะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสมมติมามาไปผมวิ่งวิ่งก็ไม่วิ่งไม่น่าทันนะ
น่าจะล้มก่อน
<laughs> นี่ครับคนเยอะมากทุกคนแถวลอนดอนไม่ครับ มีอะไรครับ
มีครับผมพร้อมสำหรับไพ่เสียงครับผม
นี่แค่ ไปทุกคนจัดการ เดี๋ยวดูว่าคืนนี้จะนอนไหน ผมบอกเลย Victoria Coach Station
เอาดี อ่ะ
อากาศวันนี้ในลอนดอนคือดีมากทุกคน นี่คือทางที่เอลจะพาไปนะครับ บอกมีบาร์นี่ครับสำหรับลอนดอนไอนะ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ผมก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน เคยขึ้นปะ
ไม่เคยครับผม
เออ ผมรู้สึกว่าการต่อคิวมันเยอะเกินไปอะทุกคน แล้วประเด็นคือราคาแพงด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้ขึ้นสักทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบต่อคิวเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ครับปัญหาเราคืออะไรนะครับ
อยากเข้าห้องน้ำครับผม
อยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าร้าน
ร้านที่จะพาไปไม่มีห้องน้ำมันเป็นร้านข้างนอก
ไม่มีห้องน้ำทุกคน เพราะฉะนั้นแต่ได้เราจะเดินเข้าไปดู
วัน
County Hall นะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดู เข้ามาในสถานที่แบบนี้นะครับ ต้องคีปลุกหน่อยทุกคน สรุปห้องน้ำต้องจ่ายตังค์ สรุปห้องน้ำห้องน้ำต้องจ่ายตังค์หนึ่งปอนด์ <laughs>
One eternity later.
อยู่ตรงอันนี้นะ เข้าห้องน้ำฟรีนะครับ อยู่ตรงลอนดอนอายนะ กว่าจะไปหาห้องน้ำฟรีได้
เขาที่เฮา
ปกติผมก็ไม่ได้มาที่แถวนี้บ่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยรู้แล้ว แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าตรงนี้นะครับ เข้าห้องน้ำฟรีลงไปข้างล่างเนาะ
ใช่ครับผม
คิวลอนดอนอายนะทุกคน ก็คือจะต่อวันนี้ไม่ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเยอะต่อยาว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  ก็ถือว่าโอเค ถ้าใครอยากมานะครับ ลองดูได้นะทุกคน แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วง กำลังโตเติบโตนะทุกคน เงินที่จะ
อันนี้แบบตัวครับผม
<laughs> เงินที่จะจ่ายอันเนี้ย มาจ่ายเบียร์ดีกว่านะ
จ่ายเบียร์ดีกว่าครับผมคุ้มกว่าเยอะ
นี่ครับ ร้านอยู่ตรงใต้สะพาน สักสะพานหนึ่งที่วิวเป็นบิ๊กเบนแล้วก็ลอนดอนอายด้านซ้ายนะครับ นี่เหรอใช่ปะ มีอะไรแนะนำครับเนี่ย
เรามากินบรรยากาศนะครับ
มันมีเบียร์แค่สองสามอย่างเนี่ย
ออดีมเหรอ
เอ่อ can I have one puzzles and one dream? อ่า ยับ L ไอ ดี เขาเช็ค ไอ ดี ผม สิบสี่ปอนด์นะครับทุกคน เนี่ยครับเบียร์ผมไม่รู้จักเหมือนกันชื่อว่า Puzzles กับ อ้าว ทำไมมัน Puzzle สองวะแต่ว่าอันนี้ Dream นะ
อืม
เออ แต่ว่าอันนี้เป็นนั่นแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
ไม่มันเป็นมันเป็นแก้วแบบไอ้นี่ไงแบบว่าเทคเอาเวย์
อ๋อชื่อร้านเหรอ อ๋อ Take away
อืม
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนแต่ว่ามันต่างกัน
ไปที่สี่ครับผม
ฮะไป หลังจากนี้ไปไหนต่อครับ โคเวนการ์เด้น
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่หนับ
ไปปะ
ได้
ตอนนี้นะครับทุกคนหมดไพ่ที่สี่ จะไปไหนนะครับ
โคเวนกันเองครับผม
<laughs> ไปห้องน้ำก่อนครับ
ออกไปห้องน้ำก่อน
แถวแถวลอนดอนอายนะครับ ก็จะมีพวกแบบว่ารถบัสแบบนี้คือขายส่วนใหญ่แบบขายไอติมนะครับทุกคนก็ขายดีมากนะทุกคนแล้วคืออากาศวันนี้คือมันดีมาก
ดีมากจริง
ต่อการที่จะแบบออกมาข้างนอกใช่ปะ ในลอนดอนอ่ะ
จริง
เวลาปกตินะทุกคนจะไม่มีแบบฟ้าสว่างโปร่งใสมีแดดอย่างนี้นะครับ
ถ้าจะเป็นวันแบบนี้นะครับมาคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นลอนดอนถ้าเป็นลอนดอนจริงๆเขาจะมาไปปิกนิกกันที่แบบว่าเออไฮพาร์คอะไรอย่างนี้
นี่ครับแถวแถวบิ๊กเบนนะทุกคน นักท่องเที่ยวคือเยอะมาก แต่ว่ามันมีผับอยู่ตรงตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบิ๊กเบนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาที่ผับนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ Saint Stephen Restaurant ในนี้นะครับก็จะมีบาร์นะครับ ทุกคนก็สามารถแบบว่าสั่งแล้วก็ออกไปยืนกินวิวบิ๊กเบนข้างนอกนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าสั่งไปก่อนนะ เชื่อ แม่ไพที่เท่าไหร่ครับ
ไปที่ห้าครับผม
<laughs> นี่ครับคนบอกว่าไม่หิวไม่หิวทุกคน สุดท้ายตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะครับ ไปขอเมนูมาแล้ว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อันนี้คือ fried chicken ไก่ทอด แปดปอนด์แปดสี่สามสอง ประมาณเกือบสี่ร้อยบาท เบอร์เกอร์ก็ ยี่สิบ โดยเฉลี่ย ยี่สิบ นี่คือพันหนึ่งเลยทุกคนเบอร์เกอร์พันหนึ่ง
ภาพนะครับ
แต่ถ้าสมมติให้ให้ถามว่าราคามันโอเคไหม กับวิววิวบิ๊กเบนนะทุกคนก็พร้อมจ่ายนะครับ
จะวิวแบบนี้
เพราะว่านั่งตรงเนี้ยคือแบบมันฟินจริงนะ คือบรรยากาศคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็วิวคือสวยมากจริงๆนี่ครับทุกคนเข้ามาสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวสั่งเบียร์เพิ่มนะครับ เอ่อ just only one. No, nothing. Uh let me check. ลืมลืมโต๊ะนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง nine zero one Yep. นั่นแหละครับทุกคน Fish and Chips ในลอนดอนที่ บิ๊กเบนนะทุกคน เป็น Fish and Chip ที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาในชีวิตเลย ยี่สิบ ปอนด์เนี่ยเอ่อ thank you, thank you, yeah, cheers. นี่ครับ Fish and Chip นะทุกคน ราคา หนึ่งพัน บาท
ทำอะไรเหรอ
ยี่สิบ ปอนด์อ่ะ เก้าร้อย ไม่ไหวแล้วทุกคน อร่อยมาก ของแพงอะอร่อยมาก ตอนนี้หิวแบบหิวมาก อยู่ไทยดีกว่านะทุกคน อยู่ไทยอะอาหารอร่อยกว่านี้เยอะ บอกเลยใช่ปะอร่อยกว่านี้ปะ หนึ่งพันบาทที่เนี้ย กินที่ไทยคือแบบ เนี่ยครับทุกคนห้องน้ำนะครับ ต้องลงมาข้างล่างนะ โอ้ Team Member Sorry ห้องน้ำชาย ไม่น่าไปไหนแล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่าวิววิวสำหรับการที่ผมนั่งทานข้าวแล้วก็นั่งกินเบียร์นะทุกคน วิวเนี้ยบอกเลยว่าซื้อไม่ได้นะ ถ้าไม่ดวงดีได้โต๊ะเนี้ย จริง
ตรงนี้ไม่ที่สุดแล้ว
โต๊ะนี้ดีดีที่สุดจริงทุกคน นั่งยาวๆ ถึงแม้เบียร์จะแพงอาหารจะแพงนะครับ มาแล้วทุกคน Uh, hello, can I have uh, a Guinness? One more Guinness. And my friend have a pint of Badger.
Uh, which badger would you? Uh, we have uh, three different types.
Wow. This one. อีกสิบปอนด์สามสิบห้านะครับคน สี่ร้อยกว่าบาท Uh, a pint.
Oh, did you want a full pint?
Yeah, yeah, yeah. I I pay the difference. Oh, Yeah, yeah. Sorry. เขาเอา half pint มาให้ผมนะครับทุกคนครับ เอลบอกดิ ว่าอันนี้แก้วที่เท่าไหร่ นั่นแหละครับทุกคน อันนี้คือ pint ที่เจ็ดนะครับ ของวันนี้ที่ Big Ben
ไปเจ๊ครับผม
Big Ben ทุกคน Big Ben
นอนนะ
ว่าไงนะเอล
เฮียเราเพิ่งไพ่เจ็ดเองอ่ะ
ทำไมวะ
คือกูท้อแล้ว ท้อแบบ ไอ้เหี้ยครึ่งทางเหรอ
เพิ่งไพ่ที่เจ็ดเองเพื่อน ต้องเท่าไหร่นะวันเนี้ยสิบบวกปะ
สิบบวก
สิบบวก แต่ว่าไพ่เจ็ด
อย่างน้อยสามไพ่อ่ะ
แต่ว่าเราต้องออกแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ออกตอนเนี้ย จะไปถึงที่เรานัดอะไม่ทัน เพราะฉะนั้น
Cheers bro.
หมดแก้ว นั่นแหละครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็เอายอมรับตรงๆว่าเมา แต่ว่ายังมีสติที่จะกลับบ้านอยู่นะทุกคน บอกลาบิ๊กเบน บอกลาบิ๊กเบน
Eight oh one P M
มันมันเป็นสถานีใหญ่มากเลยนะทุกคน West Westbound Platform one
Twenty minutes later.
ถือว่าผมพาเพื่อนผมมาถึงตรงเวลานะครับ ใช่ไหมถึงตรงเวลาปะ
ตรงเวลาครับผม
กลับมาร้านเดิมนะครับทุกคน แต่ว่าทุกคนรออยู่หมดกูจำได้มึงแดก
เออเฮียเนี่ย
เฮปแคปเข็มไปตั้งทุกคนครับ คือตอนเนี้ย เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ผมสั่ง chicken wing มานะครับ ก็คือแบบตอนเนี้ยไพที่ประมาณแก้วที่เจ็ดใช่ปะ ใช่ปะ
ไปแค่เจ็ด
แก้วที่เจ็ดนะครับ ก็มันเริ่มเมาแล้วทุกคน แก้วที่เจ็ดคือแบบ ต้องระวังตัวแล้วอะ คือแบบมันเริ่มเมาแล้วทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติมีอะไรกินเข้ามาเพิ่มอะแล้วก็แบบมีเพื่อนคุยอะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ
คิดถึงบ้านว่ะ
กำลังพูดถึงกวินนะครับ อันนี้เพื่อนผมอีกหนึ่งคนนะครับทุกคน
แบบเยอะละเยอะละ
แปะแปะ แปะแล้วเหรอ
แล้วตอนนี้สิบห้าใช่ไหม
ต้องวันนี้ต้องสิบห้าใช่ไหม
สิบห้าหรือสิบสาม
อะไรนะสิบห้าอ่ะ
<laughs> วันนี้ต้องสิบห้าเขาเพราะว่า
ไหวเหรอ
The Ram เขามีสถิติพิเศษเท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าใช่ไหมวันนี้กูต้อง beat the record จริง
เอาดี
คือ
ตอนนี้พี่ตอนนี้พี่เซมเมามาก
เดี๋ยวแรมคือสิบห้าเดี๋ยวไอ้สัตว์
นี่ไงมารู้มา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 รู้จักไงวันนี้
นี่นะทุกคน ปีกไก่ปีกไก่ทอดนะครับ ปีกไก่ทอดกับกวินแล้วก็เอลฟ์นะครับ
ครับ
นี่กูดีใจมากเลยที่ study แบบว่ากูจะแบบว่า case case study ที่ไทยอ่ะ
ทุกคนครับคืนนี้นะ ครับจะจบแค่ที่นี่ครับ ไก่ที่นี่นะทุกคน รูปต่อพูดต่อ ฟังต่อฟังต่อ ผมไม่เกี่ยวทุกคน
กูตั้งใจ
เขาคุยเรื่องเรียนกันผมเรียนจบมาสองปีแล้ว
กูตั้ง study ไป แล้วก็แบบว่าเออไม่น่าจะสมเหตุสมผลนะกูทำอันนี้นะ
ไม่อยากคุยด้วยนะครับ ลาก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วอาจารย์คนที่กูที่ปรึกษาเนี่ยกูเลือกคนนี้เพราะว่าแบบว่าแม่เรียนไปทางนี้มาแบบว่าแบบแม่งแม่งสอนกูอ่ะ
กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ